นายเดเมียน วิลเลียมส์ อัยการเขตแมนฮัตตัน รัฐนิวยอร์กของสหรัฐแถลงเกี่ยวกับการเตรียมส่งโบราณวัตถุประมาณ สามสิบ ชิ้น รวมถึงพระพุทธรูปสำริด พระพุทธรูปที่แกะสลักจากหิน และรูปปั้นเทพเจ้าฮินดูหลายองค์ ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพัน ปี กลับคืนให้แก่รัฐบาลกัมพูชา นายแก้วเจียเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำสหรัฐกล่าวยกย่องความร่วมมือระหว่างสหรัฐและกัมพูชา เรากำลังต่อสู้กับปัญหาระดับโลกที่ยังคงดำเนินต่อไป เพื่อป้องกันการลักลอบขโมย และหยุดการปล้นผลงานศิลปะอันล้ำค่าด้วยเครื่องมือที่คนเหล่านั้นใช้ ซึ่งบางครั้งส่งผลให้ชิ้นส่วนของงานประติมากรรมถูกตัดออก ซึ่งงานประติมากรรมบางชิ้นที่รวมถึงรูปปั้นพระพิฆเนศที่สร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ สิบ ไม่สามารถนำมาจัดแสดงได้เนื่องจากมีน้ำหนักมากกว่า สาม ตัน เครือข่ายการขโมยวัตถุโบราณซึ่งรวมถึงกลุ่มโจรที่ทำงานร่วมกับเขมรแดงได้ส่งรูปปั้นดังกล่าวไปยังนายดักลาส แลดฟอร์ด นักค้าวัตถุโบราณและผลงานศิลปะชาวอเมริกันไทย โดยนายแลดฟอร์ดและทีมงานร่วมกันปลอมแปลงเอกสารเพื่อปกปิดที่มาแท้จริงของโบราณวัตถุเหล่านี้ และขายให้กับพ่อค้านักสะสมชาวตะวันตกและสถาบันต่างๆ โดยพนักงานสอบสวนของรัฐบาลสหรัฐดำเนินคดีกับนายแลดฟอร์ด ซึ่งมีชื่อไทยว่านายภัคพงษ์เกรียงศักดิ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในที่สุดคำฟ้องก็ถูกเพิกถอนเนื่องจากนายแลดฟอร์ดเสียชีวิตก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกา